แต่ว่าท่านผู้ชมเมื่อก่อนผมมาผมเห็นตรงนี้จะเป็นตลาดขายของ รู้สึกว่าจะมีการเก็บข้าวเก็บของออกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมครับ นี่ดูทางนี้ร้านค้าเก็บหมดเลยเอ้า ร้านค้าคือเก็บเบิดครับฟังทางนี้ เราไปขายทางใดกันครับวันนี้พ่อค้าแม่ค้า
เก็บของนี่แหละจ้ะก็บ่ทันได้ใส่ขาย
โอ้เอาเราได้ข่าวว่าสิมีงานใหญ่วันที่11 11ใดครับ หูบ่มีคนมาเยอะเลยท่านผู้ชม นี่ มีคนมากราบไหว้เยอะเลยครับครับขอบคุณมากครับโรงทานจากไหนครับเนี่ย
อยู่ยางตลาดค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแกเปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่คือรูปเหมือนหลวงปู่ ที่อยู่ ถนนสี่เลนเส้นจังหวัดกาฬสินธุ์ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ทางหลวงหมายเลข 12 ข้างหน้าคือไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ส่วนทางนี้มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่คือธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทฝั่งทางกุฏิหลวงปู่นะครับ ทางโน้นก็จะเป็นศูนย์อาหารและของฝาก แต่ว่าท่านผู้ชมเมื่อก่อนผมมาผมเห็นตรงนี้จะเป็นตลาดขายของนะครับ ซึ่งมีร้านค้าเยอะมากนะครับ แต่ว่าวันนี้นี่ รู้สึกว่าจะมีการเก็บข้าวเก็บของออกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม นะครับว่าทำไมถึงได้ เก็บร้านกัน ออกจนหมดเลยนะครับ อยู่ตรงข้างรูปเหมือนหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ส่วนทางนี้นี่ก็คือเก็บตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับ ร้านค้าที่ตามไหลทางทางนี้เก็บตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว นะ ส่วนทางโน้นก็เริ่มเก็บอาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู วันนี้ก็มี นักเรียน นักศึกษามาเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมผมเห็น มีทั้งลูกเสือ เนตรนารีก็มีครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็ได้เดินทางลงไปที่ กรุงเทพนะครับ ไปวัดบวรนะครับ ไปตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 25 นะครับ ตามกำหนดการวันนี้วันที่ 25 นะครับ หลวงปู่ก็จะเดินทางกลับนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารอข้ามถนนก่อนนะครับ ด้านในนะครับ ผมก็พาชมมาแล้วนะครับ พาชมด้านในมาแล้ว ตอนนี้เรามาชมฝั่งทางนี้บ้างนะครับ ข้ามถนน นะครับ เราต้องดูรถนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับ เราจะข้ามตรงสะพานนี้นะครับท่านผู้ชม อยู่ตรงด้านหน้า รูปเหมือนหลวงปู่นะครับ ด้านในผมพาชมมาแล้วก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ มีจัดสวนหย่อมสวนดอกไม้นะครับ ผมถามว่าที่จัดเนี่ยจะจัด ให้เสร็จก่อนปีใหม่หรือเปล่า เขาบอกว่าจะจัดให้เสร็จก่อนวันที่ 11ครับ ว่าอย่างนี้ เพราะว่าวันที่ 11 จะมีงานใหญ่ครับ อันนี้ผมเองก็ไม่ทราบนะครับ ว่าวันที่ 11 เนี่ยมีงานใหญ่งานอะไรนะครับ ก็ได้ฟัง จากพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ ก็ว่าวันที่ 11 มกรานะครับ จะมีงานใหญ่นะครับ ก็รอฟังข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าวันไหนกันแน่นะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้ข่าวที่แบบแน่ชัด แต่รู้แต่ว่าวันที่ 11 จะมีงานใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราข้ามไป ฝั่งทางนี้ นี่รูปเหมือนหลวงปู่ครับ นี่ดูทางนี้ร้านค้าเก็บหมดเลย เดี๋ยวเรามาดู ทำไมร้านค้าทางนี้เก็บหมดเลย ไม่มีเลยนะครับ ร้านค้าเก็บหมดเลย เอ้า ร้านค้าคือเก็บเบิดครับฟังทางนี้
นั่นสิเฮ็ดตลาดใหม่จ้า
โอ้เพิ่นสิปรับปรุงใหม่
แม่นค่ะเพิ่นสิปรับปรุง
โอ้ ปรับปรุงสถานที่ใหม่
ค่ะ
เราไปขายทางใดกันครับวันนี้พ่อค้าแม่ค้า
เก็บของนี่แหละจ้าก็บ่ทันได้ใส่ขายก็รอ
โอ้ครับ รอคำสั่ง
จ้ารอคำ
รอเขาปรับปรุงแล้ว
แม่นค่ะ
โอ้สิเทพื้นแบบนั้นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อครับ จะเทพื้นเป็นล็อกแบบให้มันมาตรฐาน
เทให้เฮ็ดให้ ตลาดมันน่าดูค่ะ
ให้มันยั่งยืน
แม่น
โอ้ครับปิดปรับปรุงให้มันสวยงาม
ให้มันสวยงาม ค่ะ
ครับ
ก็แม่ค้าก็ขายจั่งซี้
อ๋อตอนนี้ก็ขายจังซี่ไปเรื่อยๆก่อน
บ่โดนดอกจ้า
ครับ พอฟังข้างนู้นผมก็เห็นเก็บ นะข้างนู้นก็ อาทิตย์ที่แล้วเนาะเพิ่นเก็บไปแล้ว เอาเราได้ข่าวว่าสิมีงานใหญ่วันที่11 11ใดครับ ฮู้บ่ งานใหญ่หยัง วันที่เท่าไหร่ครับ11ใดพฤศจิกา หรือว่าธันวาหรือมกราเอ้ย <laughs> ธันวา โอ้11ธันวา ก่อนปีใหม่เนาะครับเนาะ สิมีงานใหญ่
อิหยังกว่าบ่
11ท่านว่าบอกครับ โอ้นี่แผงลอตเตอรี่ เลขดัง
ขายหรือตัวเนาะ
เลขดังงวดนี้เลขอะไรครับ
89ค่ะ
ไอ้ยังก่อนครับ
89 80
89 80
80แม่น
80
79 80
7 79โอ้
89ค่ะม่วน
ครับดังมาก <laughs> นี่ครับ เลขดังนะครับผมก็ชอบอยู่นะ979เนี่ย7997ครับ เลข7เนี่ยผมชอบงวดนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ปิดปรับปรุงนะครับอันนี้จะทำตลาดใหม่ให้สวยงาม ครับ อันนี้รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ มีคนมาเยอะเลยท่านผู้ชม นี่ มีคนมากราบไหว้เยอะเลย นี่ครับ อะไรครับ อ๋อโรงทานเหรอครับ <laughs> นี่โรงทานครับขอบคุณมากครับ อันไหนก็ได้ครับครับขอบคุณมากครับโรงทานจากไหนครับเนี่ย
อยู่ยางตลาดค่ะ
มาจากยางตลาดขอบคุณมากนะครับสาธุบุญด้วยครับ นะครับมีโรงทาน ได้ครับ สาธุบุญด้วยนะครับ อยู่ที่หน้ารูปเหมือนหลวงปู่นะครับ จุดนี้เป็นจุด ตู้รับบริจาค ตามกำลังศรัทธา บูชาดอกไม้ธูปเทียน ครับอันนี้ก็เป็นจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับ เป็นจุดบูชาวัตถุมงคล แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมคงไม่ขึ้นไปด้านในนะ ด้านบนนะครับ ผมคงไม่ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าผมขึ้นไปบ่อยแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โทษครับขอโทษนะครับ ชน <laughs> ขอโทษครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube KokkokNews ด้วยนะครับ